สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สวนตาสรรค์นะคะอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวันที่เรามานะคะเป็นเหมือนวันเสาร์อาทิตย์คนก็เลยค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งมีค่าเข้าด้วยประมาณคนละ20 บาท ก่อนอื่นนะคะมาถึงเราก็มาสั่งอาหารกันก่อนจะบอกว่าร้านนี้คืออร่อย ข้าวผัดอะไรอร่อยหมดทุกอย่างอร่อยนะคะส้มตำอร่อยมาเลย พอเรากินอิ่มกันแล้วเราก็เดินไปรอบๆสวนนะคะก็ค่อนข้างร่มรื่นมากๆแล้วก็มีหลายโซน ทั้งโซนเล่นน้ำแล้วก็โซนที่จะไปนั่งแช่เท้าให้ปลาตอดเฉยๆก็มี จะเห็นว่าผู้คนคือแบบ นั่งทานข้าวนั่งอะไรกันเยอะมาก ร่มรื่นจริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นป้ายข้อปฏิบัติในการเข้ามาเที่ยวนะคะก็ เงื่อนไขง่ายๆค่ะไม่มีอะไรยากเลยนะคะปฏิบัติตามที่เขาบอกที่ป้ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมศิลปะของเด็กๆค่ะก็คือถ้าเด็กๆมาก็สามารถมานั่งวาดรูปเพ้นท์ตัวตุ๊กตาได้ด้วย ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าปลาค่อนข้างเยอะมากเลย ตรงนี้นะคะถ้าเดินมาทางขวามือจะเป็นมุมสำหรับเล่นน้ำนะคะก็คือสามารถกระโดดเล่นน้ำเข้าไปได้เลยน้ำเย็น ค่ะมาถึงมุมแช่เท้านะคะที่ตรงนี้นะคะก็ก่อนที่จะมาถึง มุมตรงนี้นะคะเขาก็จะให้ถอดรองเท้าแล้วก็ให้นั่งแช่เท้าก็คือเขาจัดการดีมากก็คือมีพนักงานเนี่ยเวลาเราลุกออกจากที่นั่งหรือมีใครลุกออกจากที่นั่งเขาก็จะมีคนมาถูตรงพื้นที่นั่งอยู่ตลอดเวลาเราก็นั่งแช่ได้สบายเลยแต่ว่า สังเกตว่าปลามักจะตอด ฝั่งผู้ชายมากกว่าฝั่งผู้หญิงไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะคะแต่ว่าคือเรานั่งตั้งนานแล้วเราก็คือ ไม่มีปลาตอดสักตัวแต่ว่าไปตอดกับพี่ที่อยู่ข้างหน้าข้างๆตรงนู้นนะคะก็ตลกดีเหมือนกันเพราะว่ากะไปให้ปลาตอดแต่คือปลาไม่ตอดเลย
เหรอ อืม เออ ลองมาครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะถ้าหากใครไปอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็อย่าลืมแวะไปที่นี่นะคะมีทั้งของกินแล้วก็มีทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแนะนำเลยค่ะ